สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียมาอีกแล้วมาเรื่อยๆนะช่วงนี้โควิดนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยต้องเฝ้าบ้านอยู่บ้านทำงานที่บ้านก็ เอาเวลามาช่องเราบ้างนะครับคลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon หลักสูตรเราจะมีเครื่องมือช่วย เน้นเลย เพื่อสร้างไอเดียกับเพื่อนๆเพื่อต่อยอดแล้วเรายังทำคลิป มาให้เพื่อนๆขอเฉลยทุกวันอ่ะเข้าเรื่องเลยครับชิ้นนี้นะ ขายในราคา 10.88 เอ้ยผมว่าก็โอเคนะเป็นอารมณ์เป็นแบบขน แล้วเขาขนไปทำอะไรบ้างเพื่อนๆลองเดาเอานะครับ ชิ้นนี้ขายไปแล้วเขาลงไป2ชิ้นเองหมดเลย350น่าสนใจนะ ขนอะไรอยากรู้ไหมจัดมานะฮะ ขอเฉลยที่โค้ด U 2903202055251 เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับ คลิปนี้จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนของขายผ่าน ebay Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยผมจะบอกว่าจริงๆแล้ว เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเรียนก็ได้นะสำหรับ ebay คุณลองทำดูได้แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเฮ้ยเราไปช้า ถ้าเกิดเรียนเนี่ยมันจะทำให้เราหารายได้ ขายดีเร็วยิ่งขึ้นเช่นตัวอย่างดูเพื่อนคนนี้นะครับ ขาย ebay มา3ปี เรียนมาหลายที่ก็แล้วฝรั่งก็แล้วเรียนคนไทยก็แล้วขายได้เดือนละ10กว่าเหรียญ เรียน ebay หลักสูตรโอ๊ตออนไลน์ไปพร้อมเครื่องมือนะครับสัปดาห์เดียวขายได้ประมาณ 7-8 พัน เพื่อนคนนี้ เรียนมา1ปียอดขายใน90วันนะครับ 150,000 เพื่อนคนนี้ นะครับใน2เดือนยอดขายลงไปแค่100กว่าชิ้นนะฮะขายไม่ได้น้อยมากยอดขายทั้งหมด 64,000 เอาง่ายๆเทียบนะผมบอกเลยว่าคุณการเริ่มทำ ebay ไม่ต้องเรียนก็ได้แต่ถ้าคุณเรียนกับโอ๊ตออนไลน์ที่เรามีเครื่องมือมีเทคนิคต่างๆจะทำให้คุณหาของและหาเงินได้เร็วขึ้น หากสนใจเรียนนะครับเรามีหลักสูตรแบบจับมือทำนะฮะเรียนแบบดูคลิปแล้วก็เครื่องมือตัวนี้แหละที่สำคัญที่เป็น ความลับที่จะทำให้คุณ หาของขายดีรู้ความต้องการของตลาดแล้วสร้างเม็ดเงินอย่างรวดเร็วแบบทวีคูณดีกว่าคุณเริ่มต้นเอง ติดต่อได้นะฮะที่ oatonline นะครับเว็บไซต์ oatonline.com แล้วก็คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้นะครับ @oatonline พิมพ์เองก็ได้นะฮะแอดข้างหน้าตามด้วย oatonline โทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0888611616 เรามี YouTube ปล่อยคลิปทุกวันยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่ง Facebook Fanpage Twitter Instagram เราก็มี search ได้เลยว่า oatonline นะครับฝากติดตามเราด้วยนะครับผมย้ำนะ ebay คุณเริ่มเองได้แต่ถ้าคุณเรียนกับ oatonline และตั้งใจไปกับมัน บอกได้เลยว่า รายได้ คุณแซงกว่าคุณทำเองแน่นอน สวัสดีครับ